สวัสดีครับ มาพบกับรายการคำถามยอดฮิตอีกครั้งนะครับ พบกันทุกๆสองอาทิตย์ วันนี้ โอ้โห ผมบอกเป็นรถที่ผมอยากจะนำเสนอคุณลูกค้ามากๆเลย เพราะว่ามันเป็นรถที่เรียกว่าน่าใช้ทั้งคู่อะนะ ผมชอบทั้งคู่เลยอะเรียกตรงวันนี้เนี่ยเอาตระกูลโตโยต้ามานะ ที่นี่เราโตโยต้าเยอะ แต่ว่าเราก็มีโตโยต้าหลากรุ่นครบแทบจะทุกรุ่นแล้วล่ะนะ จนหลายคนต้องบอกคิดว่าผมเป็นโชว์รูมโตโยต้าชัวร์จริงๆไม่ใช่นะ จริงๆ Exclusive Motor นะครับ แต่ว่าเอาละเรามาดูกันวันนี้เนี่ยเรามีรถโตโยต้าสองรุ่นนี้ นี่เราให้เห็นเลยนะเป็นโตโยต้ายอดฮิตนะเป็นรถเรียกว่า Compact เอส ยู วี ดีกว่านะใช้งานในเมือง แต่ว่าเป็นรถที่น่าใช้จริงๆทั้งคู่ รถคันนี้ให้ดูก่อนฝั่งขวา Toyota C-HR ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะครับ Premium Safety คือตัวท็อปสุดปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะก็คือรุ่นล่าสุดแล้วล่ะนะไม่มีใหม่กว่านี้แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ Hybrid Premium ก็คือตัวท็อป ส่วนด้านซ้ายของผม Corolla Cross ตัวนี้เนี่ยเป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety เหมือนกันนะ ตัวนี้ Premium Safety ทั้งคู่ เอาเงี้ย Premium Safety ทั้งคู่ก็แสดงว่ารถคันนี้คือตัวท็อปสุดแล้วจริงๆ ตัวนี้ออกห้าง C-HR เนี่ยออกห้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท Cross หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห่างกันอยู่ประมาณ หกหมื่น นะครับ ออกห้างป้ายแดงเนี่ย ตัวนี้ออปชันเข้ามาเต็มแล้วเป็นรถไฮบริดทั้งคู่เห็นไหมโลโก้ไฮบริดคือเป็นรถที่เรียกว่ารักโลกประหยัดน้ำมันสุดๆ ผมบอกให้เลย สองคันนี้เนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบ โลลิตร นั้นคุณลูกค้าเนี่ยคือเติมน้ำมันครั้งเดียวลืมปั๊มน้ำมันไปเลยนะ ยิ่งยุคน้ำมันแพงนะ แนะนำเลยเชียร์เลย Corolla Cross Hybrid หรือว่าจะเป็นตัว C-HR Hybrid นะครับ Premium Safety ทั้งคู่ น่าใช้ทั้งคู่ วันนี้เรามาดูกันรถ สอง คันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ลูกค้าถามเยอะเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยมีงบประมาณเท่านี้ซึ่งจริงๆ ราคามันใกล้เคียงกันมากนะครับพอเป็นมือสองก็ใกล้เคียงกันอีกนะครับคันไหนมันน่าใช้อ่ะนะแล้วนี่เราได้รถปีใหม่ๆมาหมดเลยนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งคู่เลยรถประมาณ สอง ปี วิ่งน้อยมากนะครับแล้วก็คือน่าใช้อ่ะลูกค้าบอกอุ้ยรูปรูปทรงสไตล์เนี่ยจริงๆชอบ C-HR นะเพราะมันดูโฉบเฉี่ยวอย่างที่เราเห็นนะรถมันจะดูแบบแนวโฉบเฉี่ยวนะ สวยงาม Cross โอ้โห ประโยชน์ใช้สอยมันน่าจะดี แล้วรูปทรงก็สวยทันสมัยนะ คือดูมันคันใหญ่กว่านะ แต่ผมจะบอกก่อนเลยว่ารถ สอง คันนี้เนี่ยพื้นฐานเนี่ยคือ Corolla Altis ตัวใหม่ทั้งคู่ ใช้ชัสซีเดียวกันนะครับ นั้นรถ สอง คันนี้เนี่ยคือแพลตฟอร์มมาจาก Corolla Altis ตัวใหม่ เพราะฉะนั้นคือเรียกว่า Body size เนี่ยอาจจะต่างกัน แต่คุณเชื่อไหมว่าฐานล้อเนี่ยไอ้ฐานล้อนี่คืออย่างนี้ บางคนไม่รู้ฐานล้อคือตัวจุดระหว่าง ดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลังนะ ของทั้งสองรุ่นนี้เนี่ย ดูด้านข้างอ่ะผมให้ดู C-HR ก่อน เหมือนจะเล็กเหมือนจะสั้นเนาะ อ่ะดู Cross ใหญ่ โตอลังการนี่ขนาดสีดำนะหน้าสีขาวยิ่งดูใหญ่เบิ่มเลย ฐานล้อเท่ากันเลย สองพันหกร้อยสี่สิบ มิล ไม่น่าเชื่อนะ ดูแล้วจริง ๆ คือฐานล้อเนี่ยความยาวฐานล้อเนี่ยเท่ากันเลยนะ แต่ตัวหนึ่งอ่ะเขาดีไซน์ออกมาเป็นตัวเหมือน เน้นแนวสปอร์ต เพราะเราดูเนี่ยดูดูจาก interior exterior ข้างนอกนะ มือจับประตูมันดูแบบเรียบเนี่ยมือจับประตูอยู่นี่ ด้านหลัง ดูสปอร์ต แล้วหลังคาเนี่ยดู slope ลงมีสปอยเลอร์ มันดูโอ้โหโคตรเท่เลย รถคันนี้ตอนออกตัวมาเนี่ยโอ้โหลูกคนหา waiting list รอยาวมาก เพราะ body มันสวยจริงนะครับนั่นเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวเหมือนเป็นรถสปอร์ตนะ ส่วนคันนี้ สองพันหกร้อยสี่สิบ มิลเท่ากันนะไม่น่าเชื่อนะ แต่ดูใหญ่โตอลังการเลยนะ ตัวนี้มี rack หลังคาเห็นไหม มันเน้นเป็นครอบครัว เน้นเป็นครอบครัวนั้นถ้าเราดูภายนอกเนี่ยจะดูว่าเอ้ยเหมือน Cross จะใหญ่กว่า จริง เพราะว่าความยาวทั้งคันเนี่ยใหญ่กว่านะครับ ประมาณ สิบ เซนเลยนะ ใหญ่กว่าเยอะ แต่ว่า ฐานล้อเท่ากัน แสดงว่าภายในเขามีการจัดอะไรให้มันแบบเรียกว่าดูแล้วดี มันกว้างขวางใหญ่โต เดี๋ยวเราไปดูภายในกันทีหลังนะครับ ผมไล่จากตัว Cross ก่อนแล้วกัน เพราะว่า Cross เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าราคาเขาแพงกว่า ออปชันเขาเยอะกว่านะ ตัวนี้เนี่ยบอกว่าใช้เครื่องยนต์ด้าน mechanic เนี่ยเหมือนกันเลย คือเครื่อง หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ Atkinson Cycle ทำงานร่วมกับมอเตอร์นะ ซึ่งตัวนี้ทำงานมอเตอร์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นตัวนี้รีดแรงม้าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเท่ากันเด๊ะเลย mechanic เหมือนกันทำงานคู่กับระบบเกียร์ ซี วี ที เหมือนกันเลยนะใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันอย่างที่ผมบอกทนทานไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะได้ออปชั่นเสริมมาเยอะพอสมควรเหมือนกันเราไล่มาดูกันนะครับ เริ่มต้นจากนี่โลโก้กระจังหน้าเราเห็นนะ ตัวนี้เนี่ย คือเนื่องจากเป็น PREMIUMSAFETY ตัวนี้สองคันนี้เหมือนกันนะ เป็นโลโก้กระจังหน้าที่มีเรดาร์อยู่ คือจะมีระบบ pre-crash ป้องกันการชนช่วยเบรก อันนี้ปลอดภัยมาก แต่ Cross ที่ได้เพิ่มมาคือตรงนี้ครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ เขามีกล้องรอบคันเลยนะ กล้องหน้า กล้องข้าง นะกระจกสองข้าง แล้วก็กล้องหลังมีให้หมดเลย อันนี้คือจุดที่ Cross ก็เพิ่มมาให้ ซึ่ง C-HR ไม่มีนะ อีกจุดหนึ่งที่ดู interior ที่ดูแล้วต่างกันนะ ดูแล้วรถคันนี้เน้นครอบครัวใช่ไหม แต่ล้อ ให้มา สิบแปด นิ้วอ่ะ โอ้โหเบิ่มเลย กลับกัน C-HR เป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้ว แต่สวยทั้งคู่นะ สวยทั้งคู่ เนี่ยให้ล้อ สิบเจ็ด นิ้วมา ผมยังคิดอยู่ว่ามันน่าจะกลับกันเปล่าวะ เพราะรถคันนี้มันเน้นครอบครัวเน้นนุ่มสบาย แต่คันนั้นมันโอ้เน้นน่าจะสปอร์ตนะ แต่ด้านล้อเล็กกว่านะ อันที่สามที่จะเห็นชัดๆเลยคือนี่ หลังคาซันรูฟ ตัวนี้มีหลังคาซันรูฟให้นะ เออ มี rack หลังคาไม่พอมีหลังคาซันรูฟให้ ในขณะที่ C-HR เนี่ยเขาใช้เป็น black top อย่างเดียว black top หมดเลยนะ แต่ว่าไม่มีซันรูฟไม่มีอะไรให้เลยนะครับอ๋ออันนี้นะเราเห็นแล้วจุดต่างเขาพอสมควรนะ และสุดท้ายนะ อีกจุดหนึ่งที่จุดต่างก็คือ Cross ที่มีมาให้ แล้วเป็นอุปกรณ์ที่ได้ใช้จริงๆนะครับ ก็คือฝาท้ายไฟฟ้านะ เห็นไหมตัวนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้ามา เออ Cross มีมาให้นะ ดี อันนี้ถามว่าดีไหมดี ผมว่าตัวนี้น่าใช้นะครับ ส่วน C-HR ต้องบอกก่อนเป็นอัตโนมือนะ ก็อย่างที่เราเห็นนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเปิดแล้วยกเอา แต่ฝาท้ายก็เบา เนี่ยให้ดูเลยนะ เป็นโช้คอัพอย่างดีเลย ฝาท้ายเบานะ ก็อันเนี้ยประมาณนี้อย่างที่เราให้ดูภายนอกจุดต่างกันประมาณนี้ แต่ถ้าดูรูปทรงไอ้นี่ดูสวย ดูแบบโฉบเฉี่ยว อันนี้เขาจะดูแบบครอบครัวนะ เน้น Family Man นะ เอาละภายนอกประมาณนี้ ส่วนออปชันอื่นๆเนี่ยคล้ายๆกันนะ ไฟหน้า Projector Headlight นะ Daytime Running Light อะไรคล้ายกันหมดนะ ระบบ Safety ก็มีเหมือนกันมาให้นะครับ Pre Crash อ่า อาร์ ที ซี เอ นะ Rear Cross Traffic Alert มีให้ Lane Keep Blind Spot มีมาให้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าโดยรวม mechanic คล้ายกัน เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน อยากจะให้ดูจาก C-HR ก่อนนะ นี่ C-HR เน้นดำๆจ้ะ ภายในจะดำเลยนะ กี่รุ่นต่อกี่รุ่นก็ออกดำ แต่ว่าเบาะเนี่ยดูสปอร์ต เนี่ยจะให้ดูนะ เบาะเขาดูสปอร์ตมากนะครับ ดูดีนะ แต่ปรับมือนะ ต่างจาก Cross นะ Cross เขาจะปรับไฟฟ้า ไอ้นี่ปรับมือนะ manual ล้วนๆเลยเนี่ย อย่างเงี้ย แต่ว่าเบาะดูโอบกระชับ คือเน้นสปอร์ตอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปนั่งข้างในก่อนนะ ภายในตกแต่งดูดีนะ ดูสปอร์ตมาก ดีไซน์ผมชอบ คือการออกแบบดีไซน์เขาดูดีนะครับ เนี่ยใช้วัสดุนิ่มนะ เป็นหนังหุ้มหมดเลยนะ เนียบเหมือนรถยุโรปเลยอะนะ แล้วก็ดูดี คือภายในใช้วัสดุอะไรดีนะฮะ เล่น piano black นะ แล้วก็ที่ชอบคือพวกเนี่ยลวดลายที่เขาใช้นะ stitching เนี่ย แล้วก็พวกลายฉลุเนี่ยเขาดูดีมาก โดยเฉพาะข้างประตูเนี่ยอยากให้ดูเขาปั๊มเป็นรอย เหมือน diamond อะดูสวยอะคือดีไซน์โคตรดีเลยสวยนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะ รถไฮบริดเรากดสตาร์ทเครื่องก็จะเงียบกริบแบบนี้เลยนะ แต่ทำงานแล้วนะ อันนี้จะบอกก่อนทำงานแล้ว อันเนี้ยนั่งนั่งสบายนะครับ เนี่ยกระชับโอบถึงไหล่นั่งสบายจริงๆนะ ผมชอบ position การนั่งของเขาดูสปอร์ตมากนะ ส่วนตัวใครชอบรถสปอร์ต บอกก่อนเลยว่า C-HR เนี่ยดูแบบ feeling ดี แต่ทัศนวิสัยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ทัศนวิสัยเนี่ยบอกก่อนว่ากระจกโดยรวมเนี่ยเล็ก กระจกรอบคันโดยรวมเนี่ยดูเล็กนะครับ ซึ่งเวลามันกระจกรอบคันดูเล็กเนี่ย เวลามองมันก็จะดูแล้วแบบอึดอัด บางคนก็จะบอกอึดอัดดูเล็ก โดยเฉพาะกระจกมองหลังเล็ก นะครับ มองก็จะทัศนวิสัยการมองหลังเนี่ยจะค่อนข้างยาก แต่เขาก็ยังมีกล้องถอยให้นะ เดี๋ยวหาไม่มีกล้องถอยให้ อ่ะ มีกล้องถอยให้ แต่ไม่ใช่กล้องสามร้อยหกสิบ อย่างที่บอก ก็เอาละใช้งานในเมืองมีกล้องถอยให้ก็สบายนะครับ พวงมาลัยเนี่ยผมชอบ C-HR เนี่ยมันเน้นการขับขี่จริงๆเนี่ย พวงมาลัยเล็กกระชับเล็กนะ ดูวงแบบโอ้โหเหมือนรถสปอร์ตเลยอะ คือถ้าใช้ จี อาร์ Yaris บอกเอ้ยพวงมาลัยมันวงมันใกล้เคียงกันนะ เล็กไม่ใหญ่มาก เวลาขับเข้าในมงในเมืองเนี่ยโอ้โหมันดู feeling การขับขี่มันดูดูดีดูสปอร์ต หัวเกียร์ก็ดูดีนะทำแบบ brush อลูมิเนียมสวยๆนี่บอกแล้วตกแต่งภายในเขาดูดี ผมชอบดีไซน์การตกแต่งภายในแล้ววัสดุที่ใช้เนี่ยเขาดูพรีเมียมนะครับ ดูเหมือนรถยุโรปเลยอะเอาง่ายๆ เบรกมือเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ มีเบรกโฮให้ด้วยนะ ก็ถือว่าโดยรวมดี เนี่ย leg headroom ผมก็ยังเหลือๆนะ เนี่ยดู headroom เนี่ยยังมีลูกลวดลวดลูกเล่นลวดลายเนี่ยดูเจ๋งอะเพดานอะนะ คือนั่งสบายไม่ได้อึดอัดอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันหน่อยนะ ไหนๆดูแล้วดูข้างหลังเลยเนี่ยประตูหลังเขาจะเปิดจากเนี่ย ใกล้ๆเสา C เลยนะ ดูสวยดูสปอร์ต แล้วเราเข้าไปนั่ง นี่ ใครบอกว่า C-HR เล็กเนี่ยผมจะให้ดู นี่ตำแหน่งที่ผมนั่งเมื่อกี้เลยนะ ดูดิ legroom เหลือๆ แล้วนั่งแบบว่าขาไม่ได้ชันขึ้นมานะ เบาะโอเคเลย มุมอะไรดีนั่งสบาย headroom เตี้ยนิดนึงถามเตี้ยไหมเตี้ยนิดนึง เนี่ยเพราะหลังคามัน slope ลงอะอย่างที่เราเห็นนะมันก็จะเตี้ยนิดนึง และอีกอันนึงที่มันดูคับแคบก็คือกระจก กระจกมันบานเล็กมากเห็นไหมขอบประตูมันหนาใหญ่ มันก็เลยทำให้เราดูเวลานั่งเนี่ยทัศนวิสัยมันมันเล็กอะเหมือนนั่งอยู่ในที่โดนบีบบีบ อันเนี้ยมันเป็นจุดด้อยของ C-HR จริงๆนะต้องยอมรับแต่พื้นที่อ่ะไม่ได้เล็กนะ โดยเฉพาะ เนี่ย legroom ผมว่าโอเคเลยนะ headroom อาจจะนิดหน่อย แต่ว่า legroom เหลือๆเลย นั่งสบายนะครับ ก็จุดด้อยอีกจุดหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นนี่คอนโซลตรงนี้ไม่มีอะไรเลยดูดิคุณดูโล้นๆเกลี้ยงๆเลยเนี่ยเราดูเลยเราจะรู้เลยไม่มีอะไรมีกระเป๋าให้สองใบแค่นี้ แล้วก็ที่เท้าแขนไม่มี ไม่มีที่วางแก้ว มันวางแก้วตรงประตู นะมีที่ตรงประตู <laughs> วางแก้วแต่ว่าที่เท้าแขนไม่มีเวลานั่งเดินไกลมันก็จะแบบโหวงๆอะนะอันนี้ก็คือจุดด้อยเขาคือเอาง่ายๆ เน้นขับไม่เน้นให้คนนั่งหลังแล้วกันคือใครเป็นพวกหนุ่มสาวโสดหรือคู่สมรสที่โสดยังไม่มีน้องๆในคันนี้ตอบโจทย์เพราะว่าโอเคนะถามผมผมโอเคนะ อีกอันนึงก็ที่ดีก็คือว่าเบาะหลังเนี่ยเขาพับได้ นี่ ผมพับให้ดูนี่ พับลงมาได้นะสองข้างเลย ก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้ คือเป็นรถขนของได้ไหมก็ได้ไม่ได้แย่เลยนะขนของได้พับลงมานะครับแต่ว่าจะบอกว่าเบาะนั่งหลังเนี่ยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกน้อยลงกว่าปกติแล้วกันเอางี้แล้วก็ดูนั่งแล้วอ่ะมุมมุมการนั่งมันจะดูแบบทัศนวิสัยมันจะดูแคบเพราะประตูประตูมันบานบานมันแคบด้วยแล้วก็ตัวกระจกอ่ะน้อยเนื้อที่น้อยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่เก็บสัมภาระกันหน่อยพื้นที่เก็บสัมภาระนี่ให้ดูเลยนะครับ ไม่ได้ใหญ่นะเนี่ย แตะถึงแล้ว แต่ว่าอันนี้ยังดูเด็รถดีขนาดไหนรถสดมากนะนี่ยังอยู่เลยพลาสติกคลุมไอ้นี่เป็นแบบกันเปียกได้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขามีที่ชุดปะยางอะไรให้เรียบร้อยมันสมบูรณ์มากนะครับ ก็เรียกว่าไม่เล็กอ่ะ และอย่างที่ผมบอกคุณก็สามารถพับเบาะลงไปได้อีกนะถ้าคุณอยากจะเก็บของเพิ่มนะผมทำให้ดูแล้วกัน เนี่ย มันไม่ได้เรียบไปนะแต่ว่าของยาวก็เข้าไปได้ไอ้ด้านนี้ก็พับได้ ก็ถือว่าโอเคนะคือไม่ได้ขี้เหร่คือถ้าเป็นครอบครัวแบบ ครอบครัวสองคนน่ะ อันนี้ก็โอเคใช้งานดี เอาล่ะเดี๋ยวเราขับไปดู Corolla Cross กันโอ้ย Cross ดูแล้วมันโปร่งกว่าว่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเบาะเนี่ยคันนั้นสีดำหมดเลยเห็นไหมมันจะดูแบบแคบๆไอ้นี่เบาะเขาปรับเป็นโทนสีออก น้ำตาลแดงดูสวยนะพอดูมาทำเป็น two-tone คือดูอบอุ่นอะพูดง่ายๆเปรียบเทียบกับรถคันนั้นมันจะดูแบบเน้นสปอร์ตจริงๆเลยเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันตัวนี้เนี่ยเบาะเนี่ยนะครับ ได้ปรับไฟฟ้าด้วยนะอย่าบอกก่อนเนี่ยปรับไฟฟ้าตัวเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะคู่หน้าเนี่ยปรับมือหมดอันนี้ปรับไฟฟ้าอันนี้ยังเป็น อันนี้ปรับมืออันนี้ปรับมือนะ คือปรับไฟฟ้าข้างหนึ่ง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือโอเคนั่งสบายอันนี้ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคออปชันมันเยอะกว่านะ แล้วก็ที่ผมบอกอะความโปร่งโล่งสบายเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ด้วย มันมีซันรูฟให้โอ้โหมันดูดีอะมันดูโล่งเวลาขับไปไหนมาไหนก็ดูดีนะครับขับไปต่างจังหวัดนี้ได้ใช้แน่อะขอสตาร์ทเครื่องก่อนตัวนี้นะครับ จะบอกว่าทัศนวิสัยเนี่ยดูดีเพราะกระจกอะบานใหญ่หมด รอบคัน นะกระจกหน้ากระจกข้างกระจกหลังใหญ่โตและมีซันรูฟช่วย รวมถึง คือเรียกว่าอะไรอะมุมการนั่งเนี่ยมันนั่งเสร็จแล้วมันจะดูแล้วรู้สึกว่ามันสูงกว่าคันเมื่อกี้ นะมันดูเป็นรถครอบครัวดูสูงกว่านิดนึงนะแต่โดยรวมเนี่ยก็คือเรียกว่า เอาละถ้าคุณเน้นรถครอบครัวมันก็ต้องโปร่งสบายแบบนี้แหละนะครับ รวมถึงการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆนี่จอเห็นไหมเมื่อกี้จอคันนั้นน่ะผมลืมให้ดูนะจอมันเล็ก จอน่าประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งตัวนี้มาแปดนิ้วครึ่งอ่ะผมว่าต้องมีเนี่ยใหญ่โตเลยนะครับ นะก็ถือว่าได้จอใหญ่ฟีเจอร์ฟังก์ชันคล้ายกันไม่มีอะไรต่างกันนะครับแอร์ได้แอร์ออโต้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นแอร์ออโต้เหมือนกันแต่ตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะบอกก่อนว่าเขาได้จอเป็นแบบ ที เอฟ ที เลยนะจอดิจิตอลเต็มระบบเลยซึ่งต่างจากตัวนั้นนะตัวนี้มันดูแบบโอ้ดูไฮเทคดูทันสมัยนะ develop มาทีหลัง นะ C-HR เปิดตัวก่อนแต่โดยรวมเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยคล้ายคลึงกันนะหัวเกียร์ก็คล้ายกันแต่ตัวนั้นเมื่อกี้เห็นไหมการตกแต่ง trim ภายในตัวนั้นนะดูเนี้ยบ ดูมีดีไซน์ ตัวนี้มันจะดูแบบรถใช้งานอะเอาตรงๆ ไม่ได้มีดีไซน์อะไรเยอะแยะ ความสวยอะเราบอกเรื่องความสวยของดีไซน์เนี่ยสู้ภายใน C-HR ไม่ได้ แล้วก็วัสดุนี่เหมือนกันนะ วัสดุจะสู้ C-HR ไม่ได้ C-HR จะดูแบบเนี้ยบ เนี่ยดูวงพวงมาลัยพวงมาลัยจะวงใหญ่กว่า เทียบกันนะไอตัวนั้นมันจะดูวงเล็กกระชับขับดูแล้วโอ้โหมันสปอร์ตมาก แล้วก็หัวเกียร์ตัวนั้นจะเป็น brush อลูมิเนียมเห็นไหมตัวนี้หัวเกียร์ทรงเดียวกันนะ แต่ว่าเป็นพลาสติกนะเพราะฉะนั้นการตกแต่งภายใน trim ภายในดู คือเอาพูดตรงๆ ถ้าดีไซน์เนี่ยตัวนั้นดูแพง ตัวนี้ดูแบบรถบ้าน <laughs> เอางี้นะครับฉะนั้นก็โอเค แต่ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ มีให้เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนี่ย ผมเกียร์ก็เป็น ซี วี ที เหมือนกัน ส่วนเบรกมือนะครับ ตัวนั้นเป็นเบรกมือไฟฟ้า เราจะเห็นแล้วนะ เป็นเบรกมือไฟฟ้ามีโฮให้ด้วยเบรกโฮตัวนี้อยู่นี่ครับ เบรกมือเป็นเนี่ยอยู่ที่เท้านะ อันนี้จะเป็นจุดที่เขาตัดออปชันลงมาหน่อยนะ แต่ตัวนั้นได้เบรกมือไฟฟ้าเลย อันนั้นดีนะครับ อันเนี้ยแต่การนั่งมุมการนั่ง ถ้าผมส่วนตัวนะ เอาที่ผมชอบนะ ผมชอบ C-HR มากกว่า นั่งแล้วมันกระชับ มันแบบรับไปหมดอะทั้งไหล่ทั้งไอ้นี่มันผมรู้สึกว่ามันมันสบาย เบาะมันใหญ่ ถามว่าสบายไหมก็สบายนะ ก็ผมดูว่ามันนั่งออกจะแบะออก ไม่เหมือนไอ้นั่นแบบมันกระชับ ถ้าคนชอบขับรถอาจจะชอบแบบกระชับ ไอ้นี่มันจะรู้สึกว่ามันแบบมันมันสบายไปหน่อย เหมือนรถบ้านนะ ก็เขาเน้นรถบ้านแหละ ภายในก็ประมาณนี้นะ ด้านหน้าอย่างที่เราเห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในด้านหลังซึ่งเป็นจุดขายของ Cross กัน นี่ด้านหลัง วันนี้จะรีวิวยาวหน่อยนะ แต่ว่าให้ดูละเอียดเลย ใครชอบอ่ะสองคันนี้มาดูเลยนะครับ นี่ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย นี่ตำแหน่งที่ผมนั่งเมื่อกี้นะ legroom เหลือๆ headroom เนี่ยเหลือมาก ไอ้คันเมื่อกี้เนี่ยมันเหลืออยู่นิดหน่อย อันนี้เหลือมากเลยนะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเขาดีไซน์มาดี แต่ฐานล้อเท่ากันนะ ไม่น่าเชื่อนะสองคันนี้ความยาวของฐานล้อเท่ากัน แต่โอเคนั่งสบาย จุดดีจุดหนึ่งคือนี่เห็นไหมมีแอร์หลังให้ด้วย แต่ตัวนั้นไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้มาเลยนะทื่อๆเลย นี่มีแอร์หลังให้นะครับ แล้วก็นี่จุดขายเขามีจ้า ที่เท้าแขนนะ มีที่วางแก้วให้ ไอ้นี่ก็มีที่วางแก้วให้นะ เหมือน C-HR เป๊ะเลยนะ มีที่วางแก้วให้ แต่ตัวนี้มีที่วางแก้วทั้งเนี่ยสี่แก้วได้เลย อันนี้ผมว่าดี นั่งสบายนะ เดินทางไกลเนี่ยคุณไม่เมื่อยแน่ๆ เนี่ยผมบอกให้เลยนั่งสบายนะ อันนี้เป็นจุดขาย คือพวกเขาเน้นคือเน้นครอบครัวแบบมีลูกสี่คน คุณมาเลยใช้ C-HR คุ้มค่านะครับ นั่งหลังสบาย นั่งหน้าก็สบาย อุปกรณ์ครบ แต่ดีไซน์สู้ไม่ได้แค่นั้นเองนะ เอาล่ะไปดูพื้นที่ด้านหลังกัน ห้องเก็บสัมภาระ ห้องเก็บสัมภาระก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งของ Corolla Cross นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเน้นนั่งสี่คนก็ต้องขนของสี่คนน่ะถูกป่ะ มันไม่ได้ขนของสองคนเหมือนเหมือนตัวนั้น ไอเนี่ยดูพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระลึกเลยนะครับ เนี่ยไม่ถึงละ เมื่อกี้ C-HR เนี่ยถึงเลยไอ้นี่ไม่ถึงต้องขยับเข้าไป ลึกใหญ่นะ ใช้งานดีเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเหมือนกันไอ้นี่เหมือนกันเป็นชุดปะยางนะมีเหมือนกันนะครับ โดยรวมคล้ายกัน เพราะว่า ใช้แพลตฟอร์ม Corolla Altis ใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วฝาท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้า เบาะแถวที่สองพับได้ไหม พับได้ ถ้าจะเพิ่มนี่ผมให้พับจากตรงนี้ให้เลย นี่ให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมไม่เรียบนะ ไม่แบนเรียบนะ ดูจะสูงกว่า C-HR ด้วยซ้ำเนี่ยเห็นป่ะความสูงมันชันขึ้นมา แต่ว่าของยาวเก็บได้ แต่ว่าสไลด์เข้าไปแบบลึกๆไม่ได้ เพราะมันมันไม่ได้เป็นแนวเสมอกันนะ แต่โดยรวมเก็บของได้เยอะนั่งได้สบาย จุดขายของ C-HR เขาเลย เอาละเดี๋ยวผมเราเห็นทั้งภายนอกภายใน mechanic ผมบอกไปแล้ว เครื่องยนต์ใช้เหมือนกันนะ เป็นตัว พันแปดร้อย ซีซี ไฮบริดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ม้าเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแล้วลูกค้าควรจะเลือกคันไหน เดี๋ยวผมไปสรุปข้างในให้ฟัง คือจะบอกอย่างนี้นะครับสองคันนี้เนี่ยเขาเล็งกลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างเรียกว่าจะต่างกัน พอสมควรนะครับ C-HR เปิดตัวมาก่อน แต่ว่ากลุ่มที่ใช้เนี่ยส่วนมากจะเป็นกลุ่มเรียกว่าหนุ่มสาวรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ใช้งานในเมืองนะ urban use นะใช้งานในเมือง แล้วก็อาจจะมีลูกเล็กๆนะครับลูกเล็กยังไม่ใช่ลูกเด็กโตนะ หรือไม่มีลูกก็ได้นะเป็นครอบครัวที่ไม่มีลูกก็เนี่ยตัวเนี้ยคล่องตัวใช้สบายรูปทรงสวย เท่ขับดี แล้วก็จะบอกว่า feeling การขับขี่เนี่ยจะต่างกันนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยถึงล้อจะเล็กกว่า แต่ handling โอ้คมกริบเลย ขับดีจริงๆนะครับ รถคันนี้ผมเอาไปทดลอง test ได้มารถขับดีมากนะคือถ้าคนที่ชอบเน้นการขับขี่ผมเชียร์เลย คันนี้ส่วนตัวผมผมชอบคันนี้ เพราะว่ามันคล่องตัวสบายนะครับ แล้วก็คมขับสนุกขับมันนะครับ ถึงจะเป็นไฮบริดนะ แต่ Cross Cross เนี่ยจะเน้นคือช่วงล่างเนี่ยถึงล้อจะใหญ่กว่านะ แต่ช่วงล่างมันออกนุ่มนะครับ มันจะนุ่มสบายฉะนั้นการขับขี่เนี่ยจะเน้นนุ่มสบาย ภายในใหญ่โต เน้นคือใช้งานจริง รถครอบครัว คุณก็เลือกคันนี้ ราคาเขาอาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะ แต่คุณก็ได้มาแลกกันกับออปชันที่มันเพิ่มขึ้นจริงๆนะ อย่างที่เราเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันซันรูฟนะครับ ล้อแม็กที่ใหญ่กว่า และฝาท้ายไฟฟ้า อันนี้เราเห็นแล้วชัดเจน ส่วนตัวนี้ไม่มีอะไรให้ แต่ราคาถูกกว่าประมาณ หกหมื่น พอเป็นมือสองก็ถูกกว่าประมาณนี้แหละ ผมก็บอกให้ราคาไม่ค่อยนั่น diff ต่างกันเท่าไหร่ คันนี้ผมตั้งขายอยู่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผมตั้งขายอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยทั้งคู่ อยู่ที่คุณลูกค้าเลือก ส่วนตัวผมผมเลือก C-HR คุณลูกค้าล่ะ คิดว่าจะเลือกคันไหน อันนี้วันนี้ผมอธิบายให้ชัดละเอียดแล้วนะ ลองเลือกดูนะครับว่าคันไหนที่เหมาะกับตัวคุณดีทั้งคู่ครับ เอาละรถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะที่ Exclusive Motors ของเราฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็รถสวยๆเนี่ยมีเข้ามาทุกวันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่เข้ามาที่ Exclusive Motors ของเราในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ